มาทำความรู้จักกับหน้าของ TikTok กันนะคะ ว่าแต่ละไอคอนใช้ยังไงมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามานะคะ เราจะมีอยู่ที่หน้าหลักค่ะ ซึ่งหน้าหลักตัวนี้ก็จะแบ่งออกไว้เป็น สอง หน้าย่อยอีกนะคะ นั่นคือหน้าที่กำลังติดตาม ก็คือหน้าที่เรากำลังติดตามอยู่ เขาก็จะดันฟีดของคนที่เราติดตามเนี่ยขึ้นมาว่าเขาโพสต์อะไรลงไปบ้างนะคะ ก็จะอยู่ในหน้าของการติดตามตรงนี้ค่ะ และสำหรับคุณตรงนี้ก็คือ และสำหรับคุณตรงนี้นะคะ นั่นก็คือคนที่เขาโพสต์ลงใน TikTok ที่เกี่ยวข้องกับเราหรือที่เราสนใจตั้งแต่ตอนที่เราสมัคร TikTok ไปแล้วนะคะ ว่าเราสนใจอะไรบ้าง เขาก็จะดันฟีดขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ หรือว่าคนที่แบบเขาโพสต์มาเราก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็กดติดตามเพิ่มได้นะคะ ถัดไปค่ะ นั่นก็คือในส่วนของเพื่อนค่ะ เรากดล่าง และถัดไปนะคะ ในส่วนของเพื่อนค่ะ กดด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเรานะคะ ที่อาจจะอยู่ใน
โรคเกาต์ไม่ใช่แค่ปวดข้อ แต่กำลังบอกว่าไตของ สี่สา
และสำหรับไอคอนตรงด้านล่างนะคะ นอกจากหน้าหลักก็จะมีเพื่อนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนของเราที่อยู่ใน TikTok นะคะ เขาก็จะโพสต์ลงมา เราก็สามารถเห็นโพสต์ของเขาได้ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้
โรค ปริมาณน้ำที่เหมาะสม
และถัดไปนะคะ นั่นก็คือตรงกลางเครื่องหมายบวกค่ะ ตรงนี้นะคะ จะทำไว้เวลาเราจะอัปโหลดวิดีโอหรือรูปภาพหรือสตอรี่นะคะ เราก็เลือกตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้เพื่อทำการอัปโหลดได้นะคะและถัดไปค่ะในส่วนของกล่องขาเข้าค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกข้อความหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของกล่องขาเข้าตรงนี้ แล้วเราก็สามารถดูได้ว่าเพื่อนของเรานะคะ มีใครบ้างที่ on TikTok อยู่นะตอนนี้นะคะ ก็จะขึ้นเขียวแบบนี้ใช้งานตอนนี้แบบนี้นะคะ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เลย และถัดไปอันสุดท้ายก็คือโปรไฟล์ของเราค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์หรือว่าหน้า TikTok ของเราเองนะคะ ก็จะมีคลิปวีดีโอที่เราโพสต์ลงไปนะคะ เราสามารถดูยอดวิวหรือดูคอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าที่เราล่างไว้ตรงนี้ก็มีนะคะ หรือจะเป็นหน้าโปรไฟล์ที่เราต้องการแก้ไข กำลังติดตามกี่คนนะคะ ผู้ติดตามของเรามีเท่าไหร่ คนถูกใจมีเท่าไหร่ เราก็สามารถดูได้จากตรงนี้นะคะ ลองไปเช็คดูนะคะ ว่าตอนนี้หน้า TikTok ของตัวเองเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ออกไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ